คอนโดพับแผนชะลอการก่อสร้างถึง 12,700 ยูนิต มากที่สุดในรอบ 3 ปีค่ะ โครงการต่างๆเนี่ยถูกลดนะคะแล้วก็หยุดชะงักนั้นนะคะก็มาจากสาเหตุ 2 เด้งใหญ่ๆนะคะเด้งแรกนะคะก็คือในเรื่องของ LTV ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของ LTV เนี่ยมันมีเรื่องมาตั้งแต่ประมาณปี 2561 เนาะข้อที่ 2 ก็คือในเรื่องของวิกฤตโควิด -19 นี่แหละค่ะโควิด -19 เนี่ยตั้งแต่ปี 2563 มาเลยนะคะจนถึงปี 2564 เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นปีที่หืดขึ้นคอในทุกๆวงการนะคะแม้กระทั่งวงการอสังหาก็ตามนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าทุกอย่างชะลอตัวนะคะถึง 12,700 ยูนิตบางโครงการค่ะเขาสร้างแล้วค่ะแต่เขาก็ต้องยกเลิกโครงการไป หรือบางโครงการเนี่ยเรียกได้ว่าพับแผนไปเลยหรือบางโครงการค่ะขายแล้วนะคะแล้วก็มีการชะลอแล้วก็หยุดพับไปนะคะที่หลายๆโครงการหยุดชะงักนั้นน่ะเป็นเพราะว่า 71% นะคนส่วนมากเนี่ยอยากจะซื้อโครงการเพื่ออยู่อาศัย แต่เขาใช้เวลาในการคิดมากขึ้นค่ะใช้เวลาในการตัดสินใจ 3-5 ปีคนหลายๆคนเนี่ยใช้เวลาในการหาข้อมูลเยอะขึ้นใช้เวลาในการตัดสินใจเยอะขึ้นโครงการมันก็จะมีผลกับโครงการต่างๆก็จะทุกอย่างก็ต้องถูกชะลอมันเหมือนเป็นห่วงโซ่มันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ที่ตรงนี้ชะงักชะงักชะงักเนี่ยคนตัดสินใจช้าเพราะด้วยระบบเศรษฐกิจด้วยการขอสินเชื่อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการจึงต้องชะลอด้วยค่ะบางคนไม่สามารถที่จะตัดสินใจซื้อได้ในเวลาอันรวดเร็วนี้นะคะก็จะสามารถที่จะหาที่เช่ามากขึ้นค่ะณตอนนี้นะราคาค่าเช่าที่ต่ำกว่า 10,000 บาทเป็นราคาค่าเช่าที่หลายๆคนรับได้อันดับ2คือราคาค่าเช่า 10,000 ถึง 20,000 บาทก็เป็นราคาค่าเช่าที่เถิบขึ้นมาที่หลายๆคนพอรับได้ส่วนบริเวณที่คนนิยมเช่าแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ในการเช่ามากขึ้นนะคะนั่นก็คือในส่วนของจังหวัดนนทบุรีปากเกร็ดนะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของราชเทวีนะคะแล้วก็เอกมัยคอนโดแล้วก็อสังหาต่างๆเนี่ยชะลอแล้วก็หยุดพักรอเวลานะคะซึ่งก็เชื่อแน่ว่าระยะเวลาประมาณ 18 ถึง 24 เดือนนะคะวงการนี้จะกลับมาคึกคักอีกทีนึงหรือบางคนคิดว่าถ้าอย่างน้อยเร็วสุดค่ะก็คือช่วงมิถุนาของปี 2565 ในปีหน้านั้นทุกอย่างจะค่อยๆกระเตื้องขึ้นค่ะอ้าวแล้วนะตอนนี้อสังหาในช่วงโควิดเหมาะกับใครนะคะก็คือเหมาะกับนักลงทุนที่คิดว่าจะซื้อไว้เพื่อลงทุนในระยะยาวค่ะไม่รีบเก็งกำไร กลุ่มนี้จะถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความพร้อมมากนะคะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นนักลงทุนที่ซื้อไว้อยู่เองค่ะซื้อไว้เพื่อที่จะอยู่เองนะคะลงทุนให้กับชีวิตตัวเองนะคะเพื่อที่จะอยู่เองในชีวิตประจำวันเพราะว่านะคะณตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมเนื่องจากว่าดอกเบี้ยนะคะของธนาคารต่างๆก็แข่งกันลดดอกเบี้ยและอสังหาต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแนวราบหรือแนวสูงก็จะมีราคาที่เย้ายวนนะคะสำหรับผู้บริโภคหลายๆคนนะคะณตอนนี้คือก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆนะคะที่กระตุ้นความสนใจนะคะนอกจากคอนโดชะลอตัวลงแล้วในเรื่องของที่ดินค่ะที่ดินนะตอนนี้นะคะตั้งแต่ปี 2554 มาเรื่อยๆนะคะจนถึง 2563 เนี่ยคือราคาที่ดินปรับสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ว่าณตอนนี้ก็มีการชะลอตัวค่ะเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกเนาะพอเศรษฐกิจมวลรวมภาพใหญ่เนี่ยไม่โอเคเจ้าของที่ดินอย่างสมมุตินะคะพี่เป็นเจ้าของที่ดินเราก็จะคิดว่า ยังไม่ขายที่ดินตอนนี้ดีกว่าเพราะขายไปก็ยังไม่ได้ราคา ขายไปได้เงินมาก็ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรเก็บที่ดินไว้ดีกว่า ส่วนอีกกรณีหนึ่งค่ะสำหรับ Developer หรือคนที่จะซื้อที่ดินเพื่อทำโครงการ Developer ก็รู้สึกว่า ยังไม่ซื้อดีกว่าเพราะซื้อไปเอามาสร้างบ้านนะตอนนี้ก็ยังขายไม่ได้เพราะเนื่องจากว่าทุกอย่างชะลอตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคอนโดนะคะก็จะมีผลกระทบมาที่ที่ดินด้วยนะคะในส่วนของที่ดินก็จะมีการซื้อขายกันอย่างชะลอตัวแต่อย่าลืมค่ะว่าราคาที่ดินนั้นค่อยๆปรับขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ว่าณตอนนี้นะคะก็ยังมีทำเลอยู่5ทำเลนะคะที่พี่อยากจะบอกว่าใครมีที่ดินเก็บไว้ดีๆนะคะอันดับแรกนะคะทำเลที่1นะคะทำเลรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่จากบางแคไปพุทธมณฑลสาย4ค่ะราคาที่ดินแถวหนองแขมบางแคนะคะเป็นราคาที่ดินที่มีราคาค่อยๆสูงขึ้นนะคะและนอกจากนั้นค่ะสำหรับรถไฟฟ้าที่ไปจากบางแคเนี่ยไปลงหัวลำโพงโซนนี้ทั้งโซนนะคะใครมีที่ดินเก็บไว้ดีๆค่ะและทำเลที่2นะคะเป็นทำเลสายสีทองค่ะจากธนบุรีไปประชาธิปกนะคะแล้วก็ทำเลที่ไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะคะหัวลำโพงบางแคซึ่งจะไปเชื่อมต่อกับสายสีส้มค่ะที่วัดศูนย์วัฒนธรรมนะคะแล้วก็มีนบุรีค่ะโซนพวกนี้ค่ะที่ดินโซนพวกนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นบางกอกใหญ่คลองสานห้วยขวาง ไล่ไปจนถึงมีนบุรีโซนตรงนี้นะคะราคาที่ดินทยอยขึ้นนะคะจากที่พูดมานะคะจะสังเกตได้ว่าราคาที่ดินที่ขึ้นเนี่ยจะเกาะตามแนวรถไฟฟ้าซะส่วนมากค่ะส่วนอันดับที่4นะคะก็คือสายสีแดงค่ะจากบางซื่อไปหัวลำโพงนะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็จะลากยาวไปนะคะก็คือในทำเลของที่ดินป้อมปราบศัตรูพ่ายตรงนี้ราคาที่ดินจะค่อยๆพุ่งสูงขึ้นนะคะส่วนอันดับที่5นะคะนั่นก็คือทำเลของ BTS สายสีเขียวสุขุมวิทค่ะทำเลที่ราคาที่ดินขึ้นก็คือในส่วนของคลองเตยนะคะบางนาแล้วก็พระโขนงค่ะเพราะเหตุใดนะคะคอนโดถึงมีการชะลอตัวนั่นก็เป็นเพราะ ภาพรวมใหญ่ก็คือวิกฤตเศรษฐกิจนะคะพอวิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้น คน รายได้ลดลงนะคะหรือว่ารายได้เริ่มไม่แน่นอนนะคะเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเริ่มไม่แน่นอนเสร็จแล้วนะคะการตัดสินใจในการซื้ออสังหาก็จะช้าพอตัดสินใจช้านะคะทุกอย่างเนี่ยโครงการต่างๆเนี่ยก็จะถูกการชะลอตัวไปด้วยนะคะเนื่องจากว่าผู้บริโภคเนี่ยไม่พร้อมที่จะซื้อทรัพย์เพราะฉะนั้นคอนโดโครงการต่างๆที่กำลังจะขึ้นหรือที่วางแผนแล้วหรือที่ขึ้นแล้วทุกอย่างถูกหยุดชะงักเรื่องราวดีๆต่างๆในเรื่องของอสังหาเราจะมาเล่าสู่กันฟังในยุ้ยคุยครบเครื่องเรื่องอสังหาสำหรับคลิปนี้พี่ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ